สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่วัดหงส์รัตนารามครับ อยู่ตรงจุดบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับ อยู่ตรงที่ประทับของพระพาพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผม เราจะมาดูบ่อน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ครับของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เชิญชมได้เลยนะครับ นี่บ่อน้ำมนต์ครับ บ่อใหญ่ครับ บ่อศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวมาดูพระพาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่ครับ พระพาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อยู่ตรงข้างหน้า อ่าครับ เป็นทิศใต้ ดีทางการค้าขายนะครับ เป็นยันนะครับ ทางทิศตะวันตกดีทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ นี่ครับ นี่ทิศเหนือนะครับ ดีทางบรรบัดทุกโศกโรคภัยนะครับ เป็นยันทั้งสี่ทิศครับบ่อน้ำมนต์ครับ ทิศสุดท้ายเป็นทิศตะวันออกครับ ดีทางเมตตามหานิยมนะครับ ยันนะครับ ครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ สวัสดีครับ